โบโบโดมาแกสลาลุมาแกสลาลุเฮ้ กาวโรโลกาวโรโลนาเซกาโบนาเซกาโบเอาโบโบโด โบโบโดมาแกสลาลุมาแกสลาลุเฮ้กาวโรโล
สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการวีครับนะฮะคือตอนนี้พี่ไปอยู่ที่มหาลัยเป็นโครงการครบรอบห้าสิบปีของมกชยะลาวิทยาเขตยะลา ก็เป็นโครงการที่แบบวิ่งอยู่นะฮะซึ่งพี่วีรับหน้าที่เป็นสันทนาการแล้วก็ยังไงชุดกูนี่ยังไง
กำโปง
ชุดยังไม่ได้ทุกคนเพราะว่าไม่กูมีเหตุผลเพราะว่ากูเข้ามา คุณยายลบจากโรงพยาบาลนี่คุณยายเข้าโรงพยาบาลก็เลยเพิ่งมา
ตลอก
แล้วก็รอรอเพื่อนมารับเพราะว่าต้องไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันตรงไหนไม่รู้เพราะสันทนาการเธอรับหน้าที่อะไรหนูลิน
มอบเหรียญจ้า
เอาตรงนี้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริงสิดูหน้าก่อน
เปิดหน้าก่อน
เ
เปิดหน้าก่อนดูคาราคาซังมากทุกคน เนี่ยเดี๋ยววีจะให้ทุกคนได้ดู ข้างหน้านี้นะ นี่ อ่านี่ทุกคนเนี่ย จะเป็นการครบรอบห้าสิบปีซึ่งวีจะรับผิดชอบเป็นสันทนาการวีจะอยู่ข้างหน้าด้วยเดี๋ยววีรอเพื่อนมารับแป๊บหนึ่ง แล้วเมื่อกี้เขาเปิดพิธีใช่ปะมันมีอ่า มันมีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรปืนอะไรมันฟลุกฟลุกเข้ามาแบบเนี้ยทุกคน เดี๋ยววีจะไปที่ปั๊มน้ำมันเพราะวีรับผิดชอบสันทนาการดีเราสรุปเราอยู่โซนไหนนี่เดี๋ยวโซนนั้นในในปั๊มน้ำมันเหรอ
ใช่ใช่
นี่มารับแล้วเร็ววีมา เออเสื้อกูยังไม่ได้เลยในเสื้ออยู่ไหน
เสื้ออยู่ที่อาจารย์รวีวัน
อยู่ที่อาจารย์ป้าใช่ปะ
เออใช่ใช่ของของเบบี้
โครงการครบรอบห้าสิบปี Lari haji tulen, lari haji haji tulen belakang jo. Ni sama dah lari. Bila buat molek sikit. Sana duduk situ masuk kau takผมเป็นนักศึกษาของมกชครับเอาเข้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 า เพราะว่ามัน มันไอ้นั้นไม่ได้ไงคนเยอะเมื่อกี้เขาเปิดพิธีเราได้เด้งกับฟลุจะจับฟลุซ่าเลย เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะทุกคน นี่ทุกคนเนี่ย อ้าว สันทนาการให้แล่ให้แล่เลยทุกคน ไหนคนวิ่งอ่ะ คนวิ่งทั้งหมดเท่าไหร่กี่คนทั้งหมดไม่รู้หรอ วีเป็นวีไม่วิ่งอยู่แล้วเพราะวีสันทนาการ นี่สามีอะไรแล้วจะอยู่กับที่มึงแล้วเนี่ย
Aku nak decok aku nak decok.
เปล่าแม่เปล่าแม่ เออ ดูเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเชียร์หน่อยแล้วเชียร์หน่อยแล้ว
วันเหนื่อยวันเหนื่อย วีวิ่งเหนื่อยมาก <laughs> เว้ย letih lari mau makan air star. Letih letih lari makan air lo. Hmm. เหนื่อยมากเวลาวิ่งอ่ะนู่นดูคนมาแล้วมาแล้ว
เชียร์หน่อยเร็วเชียร์หน่อยเร็ว
มาวิaku jatuh.
ครับบังวี
ไหนไม่เย็นแล้วเหรอ เก่งไม่เอาเนี่ยเก่งไม่เอาเนี่ย Ibrahim kalau Gua basah Ibrahim Gua basah Ping. ติลิงก็ตูเบ้เราขี้หัวออกมาแล้วเนี่ย มุคลีซอก็กินมุคลี เชียร์หน่อยแล้วเขาวิ่งอยู่วะ
Hati dia nak cia tu budak-budak hari.
อ่ะมุคลีเนี่ยกินน้ำหน่อยนี่คนวิ่ง กี่โลแล้วเนี่ยเธอวิ่งเนี่ย
สามโลแล้ว
เออสามโลแล้วเหนื่อย อาจารย์ดิวแล้วแหละอาจารย์ดิว นี่juga tak selama ni juga tak selama ni hei hei นี่นี่juga tak selama tu juga tak selama tu <laughs> Juga tak selama ni
น้ำจะกินเองไงนี่
ใช่เราเชียร์เราก็เหนื่อย
เติมเติมเติม
เออเติม คนที่เป็นสันทนาการมันก็เหนื่อยมามันแห้งคอแห้งอ่ะเธอ เออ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 
โอ้ย
ไม่มีเสียงเลยว่างเธอ ขนาดไม่วิ่งแล้วก็เหนื่อยเนาะเออ เฮ้ดูเบ้ดูเบ้ เร็ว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  เว้ย เว้ย ปอมาแย่มึงนี่ ศิลปายามาเมื่อกี้
ใช่ศิลปยามาจ้า แต่ห้องสองจ้าพี่วีsedap lah.
Sedap ke?
Sedap tengok gambar. Tengok ya apa?
วิ่งวิ่งวิ่งทำให้เดินวิ่งวิ่งวิ่ง
Kita mari tengok ya apa.
เฮ้ คอฉันมันแห้งนะเธอคอแห้งแล้ว คอแห้งแล้วนิสา แบบมีกำลังใจมากทุกคน นันทนาการต้องอยู่แบบเนี้ยต้องอยู่แบบเนี้ยนันทนาการต้องเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยถอยหลังดีละเดี๋ยวรถมาเนี่ย วิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาเอาวิ่งวิ่งอย่าเดินอย่าเดินอย่าวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ว้ายตายแล้วสวยมาก พี่ครีมเมื่อกี้สวยปังอยู่ข้าวยำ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  ข้าวยำไปแล้วข้าวยำไปแล้ว เข้ามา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  เข้ามาเข้ามา ตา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  ตาลาลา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 เอาเฮ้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 ปอ ตัวมันใหญ่โอ้ตัวมันใหญ่มาเดินโอ้ยอามาเดินโอ้ยตาลาลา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  วิ่งหน่อย
ความกดดันมันมาในรูปแบบของลูกศิษย์นะคะ
วิ่งหน่อย อาจจะตัดฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ไหมอาจจะตัดได้ฝั่งนู้นน่ะ ขณะยังวิ่งอยู่หน้ายังปังปุริเย่
ไม่ปังแล้วจ้า
ปังอยู่เดินดีๆนะอาจารย์นะจ้า
ไหนอ่ะ ฮะใช่ไหมคะ
Makan selalu, makan selalu. Hey, Kabo nasi kabo. Au, bo bo do, bo bo do. Makan selalu, makan selalu. Hey,
ตอนนี้ทุกคนก็คือวิ่งวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะในการโครงการครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งจะมีแจกของกิน แล้วนักศึกษาจะได้กินแค่ก๋วยจั๊บเนาะแล้วก็อย่างอื่น
น้ำเปล่าเอง
กินได้ปะ
วันนี้น้ำเปล่าเอง
แล้วก็วีเห็นแบบ คนได้วิ่งอ่ะรู้สึกแบบเออมันก็โอเคเนาะเพราะว่ามันครบรอบ ห้าสิบ ปีของมหาลัยอ่ะเนาะ เหนื่อยมากเป็นนันทนาสันทนาการแบบนี้เพราะว่า มันต้องใช้เสียงแล้วก็ คอมันแห้งอ่ะทุกคนเข้าใจไหม เดี๋ยววีไปแล้วทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต่อไปวีไม่มีเสียงวีไปละ